นึกว่าลวกนิดเดียว <laughs> ได้ตั้งเยอะเลย เรียบร้อยแล้ว เอาถ้วยออกก่อนนะคะ รอทานด้วยค่ะ ได้เลยจ้าฮ่องกงจู เตรียมกับข้าวเย็นค่ะ เตรียมกับข้าวเย็นกันค่ะ มีขนมจีน แล้วก็มี ซาชิมิค่ะ ซาชิมิ อันนี้จะเป็น แซลมอน ปลาแซลมอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอย หอยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมึกค่ะ หมึก อันนี้ก็จะเป็น มีกุ้ง มีมากุโร กินปลาดิบด้วย <laughs> ค่ะ อาหารเย็นค่ะ อาหารเย็นของเรา อันนี้มันเป็นแท่งมาเดี๋ยวเราก็มาหั่นค่ะ มาหั่น กินเป็นไหมเอ่ย <laughs> จะเป็นซาชิมิค่ะ ซาชิมิ อันนี้ก็จะเป็นหอย มาไว้ทางนี้